ถ้าเราไปดูในต่างประเทศนะคะตอนนี้จำนวนของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยอดรวมสะสมทั่วโลกมากกว่า 26 ล้านคนแล้วค่ะไปอยู่ที่ประมาณ 26 ล้าน8แสนคนนะคะแล้วสิ่งที่น่ากังวลใจค่ะอย่างเช่นที่อินเดียจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันพุ่งทะลุทำสถิติต่อเนื่องนะคะตอนนี้ใกล้จะแซงบราซิลซึ่งมียอดผู้ติดเชื้อสะสมเป็นอันดับ 2 แล้วนะคะอินเดียใช้ระยะเวลา 13 วันค่ะคุณผู้ชมคะจากยอดผู้ติดเชื้อ 3 ล้านคนมาเกิน 4 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากอินเดียแล้วค่ะสถานการณ์ในเมียนมาเองต้องจับตาเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเมียนมามีการระบาดระลอกล่าสุดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ผ่านมาประมาณสัก 2 สัปดาห์เท่านั้นค่ะจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาเกือบ 200% เลยนี่เป็นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลเมียนมาเองต้องออกมาตรการต่างๆมาคุมเข้มสถานการณ์มากขึ้นนะคะอย่างเช่นเรื่องของการประกาศปิดโรงเรียนทั่วประเทศแบบไม่มีกำหนดค่ะโดยตอนนี้ทางการเมียนมารายงานว่าอัตราการติดเชื้อโควิด -19 ในรัฐยะไข่พุ่งเกือบ 200% ในช่วง 2 สัปดาห์ล่าสุดนะคะจากการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียง 17 คนเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าล่าสุดนั้นผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็น 495 คนในวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งคิดเป็นอัตราเพิ่มขึ้นเกือบ 200% และยังพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติหรือว่า UN และเจ้าหน้าที่ขององค์กรเอกชนระหว่างประเทศหรือว่า NGO ที่ทำงานอยู่ในรัฐยะไข่ติดเชื้อโควิด -19 มากกว่า 10 คนนะคะเจ้าหน้าที่เหล่านี้เป็นคนท้องถิ่นและได้รับเชื้อระหว่างการทำงานช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแล้วก็ช่วยป้องกันโควิด -19 ให้แก่ชาวรัฐยะไข่และโรฮิงญาที่อาศัยอยู่ในค่ายผู้อพยพโรฮิงญานั่นเองค่ะ ส่วนมาตรการในการสกัดกั้นโควิด -19 ล่าสุดนั้นรัฐบาลก็ได้เพิ่มความเข้มข้นของมาตรการเพิ่มเติมนะคะจากมาตรการคุมเข้มการเข้าไปในกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเมียนมาล่าสุดนั้นสั่งเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะก็คือการปิดโรงเรียนทั่วประเทศแบบไม่มีกำหนดจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ขยายเวลาห้ามเที่ยวบินระหว่างประเทศเข้าไปในเมียนมาไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ขณะที่มาตรการห้ามรวมกลุ่มเกิน 30 คนก็ยังคงบังคับใช้อยู่ค่ะ ส่วนมาตรการเคอร์ฟิวตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนจนถึงตี 4บังคับใช้ในบางพื้นที่แต่การสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะไม่ได้บังคับนะคะแต่ก็มีคำแนะนำให้ประชาชนเนี่ยสวมใส่นอกจากนี้แล้วบางพื้นที่มีการใช้มาตรการกักตัวคนที่เดินทางมาจากรัฐยะไข่ด้วยเพราะว่าที่นั่นเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด -19 ในช่วงเวลานี้นะคะโดยก่อนหน้านี้เมียนมาได้ใช้มาตรการล็อกดาวน์รัฐยะไข่ทั้งรัฐโดยสั่งให้ประชากรทั้งหมดมากกว่า 3 ล้านคนในรัฐยะไข่ต้องอยู่กับบ้านเพื่อยับยั้งการระบาดของโควิด -19 ให้ได้ค่ะและในสัปดาห์นี้รัฐบาลเมียนมาก็ได้เริ่มใช้มาตรการการตรวจเชื้อโควิด -19 ประชาชนทุกคนที่จะเข้าไปในกรุงเนปิดอร์อนุญาตเฉพาะผู้ที่มีผลตรวจเป็นลบคือไม่ติดเชื้อโควิด -19 ที่สามารถเดินทางเข้าไปในกรุงเนปิดอร์ได้นะคะ ล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในเมียนมาอยู่ที่ 1,260 คนแล้ว และมีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้อีก 45 คน ส่วนยอดของเมื่อวานนี้ 60 คนด้วยกันค่ะ จากเมียนมาเราไปดูที่อินเดียนะคะ ตอนนี้ยังคงมีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า 87,800 คน นี่ถือว่าเป็นการสร้างสถิติใหม่จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดรายวันสูงสุดในโลก ติดต่อกันเป็นวันที่ 3 แล้วค่ะคุณผู้ชมทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในอินเดียล่าสุดทะลุ 4 ล้านคนแล้วนะคะ และพบว่าตัวเลขติดเชื้อห่างจากอันดับ 2 ของโลกอย่างบราซิล เพียงไม่กี่หมื่นคนเท่านั้นนอกจากนี้แล้วยังพบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่เพิ่มขึ้นจาก 3 ล้านคนไปสู่ 4 ล้านคนใช้ระยะเวลาเพียง 13 วันเท่านั้นค่ะ นี่ถือว่าเป็นการติดเชื้อครบ 1 ล้านคนที่รวดเร็วที่สุดในโลก ลบสถิติเดิมที่ทั้งอินเดียและสหรัฐอเมริกาเคยทำเอาไว้ที่ 16 วันสำหรับการติดเชื้อครบ 1 ล้านคนนะคะ ด้านกระทรวงสาธารณสุขอินเดียระบุว่าพื้นที่การระบาดหนักที่สุดในอินเดียอยู่ใน 5 รัฐด้วยกันค่ะ ทั้งมหาราตระอันตรประเทศ กรณาตกะ ทมิฬนาดู และอุตตรประเทศ โดยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดรวมกันใน 5 รัฐนี้คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 62% ของทั้งประเทศนะคะ ขณะที่ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญแห่งสถาบันเพื่อการวัดและประเมินสุขภาพหรือว่า IHME มหาวิทยาลัยวอชิงตัน เปิดเผยโมเดลหรือว่ารูปแบบการระบาดของโควิด-19 ที่ได้รวบรวมจากข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตทั่วโลก พบว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 จะหนักขึ้นในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ โดยเฉพาะในแถบยุโรป เอเชียกลาง และสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวจะทำให้ไวรัสระบาดได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นและอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันอีกถึง 1,900,000 คนในช่วงสิ้นปี 2020 นี้นะคะ โดยพบว่าการระบาดในสหรัฐจะถึงจุดสูงสุดในช่วงเดือนธันวาคม โดยอาจจะมีผู้เสียชีวิตต่อวันมากถึง 2,900 คน และพบว่าอินเดีย สหรัฐอเมริกา บราซิล เม็กซิโก และญี่ปุ่น จะกลายเป็นประเทศที่มียอดติดเชื้อนำประเทศอื่นๆในโลกก่อนวันที่ 1 มกราคมนี้ค่ะ ขณะที่ภาพรวมผู้ติดเชื้อโควิด-19 ทั่วโลกนะคะ ยอดติดเชื้อทะลุ 26 ล้าน8แสนคน มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 870,000 คน รักษาหายแล้วมากกว่า 18 ล้านคนค่ะ สหรัฐอเมริกาติดเชื้อสะสม 6 ล้าน3แสนคน เสียชีวิตมากกว่า 190,000 คน ส่วนบราซิลและอินเดียก็มีจำนวนของผู้ติดเชื้อสะสมในแต่ละประเทศมากกว่า 4 ล้านคนค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ติดตามรับชมกันอีกเพียบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆ ไปพร้อมกันนะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้ยังมีหลายช่องทางให้ติดตามรับชมกันได้ด้วยนะคะ สะดวกและง่ายดายด้วยค่ะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ